จ้า ตอนนี้นะคะเราอยู่ในห้องแล้วนะจ๊ะแม่แม่มาดูข้างหน้าดีกว่า นี่เราจะมาปาร์ตี้กับเพื่อนๆแล้วจ้าถ่ายหน้าพวกเราสิหอยแครงแต่นี่อุ้ยตายแล้วโผล่มาอย่างกระสือมาแต่หัวนะนะในที่สุดนะคะเราก็จะได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆจ้า ฟินมากเลยแม่คือดีมากเลยคือดีไม่พูดหน่อยเหรอคะตากล้อง
ตอนนี้ห้องมันต้องอยู่ได้สองคนแต่ว่าห้องมันตอนมันยังไม่พร้อมก็เลย
ใช่ มามาเห็นหน้าตัวเอง
จะต้องอยู่ด้วยกันก่อนนะคะตอนนี้
ใช่ แล้วตอนนี้ก็รอคุณหลิงแล้วก็คุณลิลลี่ ส่วน
ใช
คุณเอม่มี่ติดภารกิจนะจ๊ะไว้ทริปหน้ามา
แล้วเดี๋ยวคืนนี้คืนนี้นัดกันประมาณใช้
ไอ้นี่กัน จะปาร์ตี
่
เออ เราจะมาปาร์ตี้อ่ะเห็นหน้าหน่อย นี่ ฮัลโหล จะเอ ลันลาจ้าอันนี้วิดีโอจ้า และนี่นะคะ เราก็ไปซื้อสังคาโละมานะคะ นี่โชว์หน่อยแล้ว ของกินนะคะ ไปดูวิวข้างหน้ากัน ไปเร็ว
เราเองมากับคุณจิ๊บคุณป้า
เก๋ๆนี่ก็คือขนมของเรานะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะชุดที่สามของวัน กลัวปะ อุยจ้าตึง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  มาจ้ามาจ้า ไปเลย มาทะเลทะเลทะเล ทะเล เอาขึ้นลง เอาสั่นสั่น เอาหมุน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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว
มาแล้วจ้า และนี่ก็คือแม่สาวลิลลี่นะจ๊ะ รอคอยนานมากกว่าจะมา Hello และและมุมข้างๆเนี่ย เออ คือเจ๊เขาหิวใช่ไหม เจ๊หิวมากแม่ จะว่าไป นานๆทีเรามาเจอกัน มันก็สนุกดีเนาะ ขำมาก และนี่ค่ะ นี่ก็คือคุณหลิง มาสักที
ชวนให้เต้นเพลงอะไรนะจ๊ะ
Turn Back Time ของ เววี่ ค่ะ
เออ ขายของหน่อยจ้ะ
Stop Rewind
หัวไปกันดีกว่าค่ะ <laughs> มาดีค่ะ มาที่คุณลิลลี่ค่ะ น้องน่ารักตลอดนะคะ น้องลิลลี่ขาวโพลนน่ารักจริงๆและนี่ค่ะ เออ อันนี้ไม่พูดถึง และนี่ค่ะ นี่น้องจี๊บ เอ้ยไม่ใช่น้องจี๊บจี๊บอยู่นี่สิคะ นี่น้องนัตตี้และน้องแพร น่ากลัวมาก
ความเบื้องหลังนี้ดู กี่แฟลชล่ะ โทรศัพท์กี่ตัว
ได้อยู่
ไฟแบบไฟเหมือนไฟแสงบุญ เบลป้า เบลป้า
ชื่อหลิงค่ะ
ชื่อบิวค่ะ
ชื่อนัทฮะ
<laughs>
นัทบอกพูดไม่ทัน
ชอบสีชมพูค่ะ
ชอบสี สี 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 สีชมพูเหมือนกันหรอวะ
เฮ้ย ค่ะ
ลงไม่ได้กูเพื่อนทุกคนลงบ้างกูกูกูจะได้ไม่ต้อง
ชอบเสือชีต้าค่ะ
ชอบชอบชอบหมาค่ะ
เฮ้ยนี่มึงพวกไม่มีแบบแผนกันขนาดนี้
ชอบแมวค่ะ ไม่โดนสักตัว
ชอบ ชอบอะไรรู้ไหมคะ
กูยังลงรูปเลยกูยังไม่
ชอบอะไรรู้ไหมคะให้ทาย
ชอบอะไรคะ
ชอบเธอค่ะ
อุ้ยไม่กล้า
เจ็ด
อ่ะเสร็จเนาะ
เจ็ดป่ะเจ็ดยัง
เอาเหรอ
โอเค เล่น เล่นเกม เล่นเล่น
มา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 
ใครใครเริ่มอ่ะ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเขาเริ่มก็แหละ
โอเค
คือถ้าใครจะเริ่มมันจะเปิดนะ
แล้ว กัน
อ้าวเปิดได้อย่างนี้คือสีอะไรอ่ะ เอาสีอะไรนะเอาให้ใหม่เอาใหม่ต้องต้องมีสี
นี่
นี่สู
แต่ว่าเลย
อ้าวอ้าวเอา
ไม่ได้ว่ะ
เอานานๆสวย วิ่ง อ้าวแล้วถ้าเล่นเหมือนกันได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้มึงหมดแล้วกูเนี่ย
อ๋อเอาเหรอเอาเหรอ
กูเอาไปอยู่ได้เลย
เออ
ต้องปรึกษากันก่อน
เอาทำได้ลิง
จริงเหรอแพรมานี่เร็ว
อันนี้วิดีโอ
อันนี้อันนี้อะไรอ่ะวิดีโอ
โปรเจนปะ
แน่ใจหรือ
วิดีโอ
ไอ้นี่
เปลี่ยนภาพไปเลย
ถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ
ทำไมไม่ถ่ายรูปอ่ะ
จะเอ นี่เป็นเวลา อุ้ย เที่ยงคืนสี่สิบสามนะคะ เล่นเกมกันเสร็จแล้ว เราจะไปนอนแล้ว บ๊ายบาย ฝันดีทุกคนนะจ๊ะ สนุกมาก คือมาใส่ชุดยูกะตะเหรอเล่นเขาเรียกว่าชุดอะไรวะ <laughs> ชุดอะไรอ่ะไม่รู้
มันคือชุดครูอาบน้ำปกติ
ใช่ค่ะ เก๋
แต่ว่าเราไม่ได้จะอาบน้ำกันสองคนเนาะ
ๆใช่ค่ะไม่ใช่
มันก็จะดูน่ากลัวเกินไปหน่อย
แล้วก็ กลัวมากเลยแหละไม่หน่อยแหละ <laughs> ตอนนี้ก็คือเพื่อนก็ไปหมดแล้วนะคะ ต่างคนต่างนอนแล้ว แต่พวกเราไม่นอนจ้ะ แต่พวกเราจะมาล้างหน้า
วันนี้ก็ จบทริปของหนึ่งวัน
ใช
วันนี้ก็หนักหน่วง
่
แต่งหน้าเกินสิบสองชั่วโมง
เกลียด
ก็จะมาลบหน้าทั้งหมดให้ดูว่า
<laughs> แล้วทุกคนก็จะตกใจ คือทุกคนก็จะแบบปิดอย่างไวค่ะ เพราะคนตกใจอะค่ะ เออ เจอกันแต่วันนี้ happy นะลงตัวทุกครั้ง ทุกครั้ง ทุกอย่างดีงามมากจ้า love love จ้า ไปดูแต่งหน้ากันฟุ่มอ่ะเฮ้ยผิดผิดด้านอ่ะ ฟุ่ม เจ๊เอ๋จ้า มาลดหน้าจัน จันอะไรวะ ค่ะเราจะมาโชว์หน้าสดให้ทุกคนดูซึ่งน่ากลัวมาก เฮ้ย น่ากลัวมาก ขนาดนี้ไม่ลบยังน่ากลัวเลยนะ เกลียดอ่ะ อุ๊ย มีเป็นด้านแม่ ไอ้ทีนี้ชอบ เออเออ เรามั่ว ฮายสวัสดีจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองนะจ๊ะสองนาทีตีสองยี่สิบสองเออเลขสวยมาก
ตีสอง ยี่สิบสองใช่
แล้วก็พวกเราก็สวยมากด้วย นี่ก็คือหน้าสดแล้วก็ยังสวยอยู่ใช่ปะ ไอฝันดี
บ๊ายบาย
Summer breeze came.
Love
Nighttime dances, color pills. Morning sex under the tree.
นี่นะบรรยากาศห้องยามเช้า เจอกันจ้า
All in all, it was my fault.
มาแล้วจ้ะ มาแล้วคุณนันซี่สุดสวย และ เอิ่ม
Don't you see I'm feeling
ยากว่ะ แบวมาป้ากลัว ป้านะป้านักธุรกิจกับป้าขายเครื่องสำอางค่ะ
believes in all
แล้วก็ นะคะเรากำลังจะกลับแล้ว
While I believe in you.
เราก็จะมากินข้าวกันอาหารกลางวัน ไอเด็บ อร่อย อืม บานแน่ นี่ ใจเอกำลังกลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย จ้า
ก็จบไปแล้วนะคะกับการท่องเที่ยว วิทเฟรน ไว้พบกันใหม่กับ Beauohh Channel นะ บ๊ายบาย Happy.